ท่ามกลางป่าเขา ใต้เงาร่มไม้ไผ่สน กลางแดดกลางฝนทุกคนอดทนสนใจ อ่อนแรงยังแข็งใจสู้งานสวมวิญญาณชาญเชียร์เกษตรไทย ฝึกพลางเรียนพลางอย่างมีวินัย
สวัสดีครับผมไพรัตน์ จิรเสถียรแม่โจ้รุ่น 50 ประมงแม่โจ้รุ่นที่ 2 ครับสำหรับในโอกาสนี้อยากจะ กล่าวถึงที่มาของ ที่มาพบปะในวันนี้ก็คือ วันนี้ คณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำมหาลัยแม่โจ้หรือประมงแม่โจ้นั้นครบรอบ 35 ปีนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นคณะกรรมการ จัดงาน และ เตรียมงานในการที่จะ จัดงานสานสัมพันธ์ 35 ปีประมงแม่โจ้คืนถิ่น ซึ่งเป็นงานของลูกแม่โจ้สาขาประมงทุกท่านวันนี้ลูกประมงแม่โจ้ได้ไปทำงานกระจายอยู่ทั่วประเทศและบางท่านไปทำงานถึงต่างประเทศ อยากจะเชิญชวนให้กลับมาร่วมงาน ในโอกาสครบรอบ 35 ปีกลับมาเยี่ยมเยียน คณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำของมหาลัยแม่โจ้นะครับ งานที่เราจะจัดในวันที่ 8 ธันวาคม 2561 นะครับจึงเป็นโอกาสดีที่ 35 ปีของพวกเราชาวประมงแม่โจ้ที่จะกลับมาพบปะกัน น้องๆพี่ๆ ที่มีโอกาสอยากจะเชิญชวนให้กลับมา พบปะกันในงาน ทางผู้บริหารโดยคณบดีรองคณบดีและทีมงานของคณะเทคโนโลยี การประมงและทรัพยากรทางน้ำแม่โจ้ให้การต้อนรับ และเตรียมการในการที่จะมาพบปะ และให้เกียรติกับพวกเราชาวประมงแม่โจ้ จึงขอเชิญชวนทุกท่านให้กลับไป ร่วมกันพบปะกัน ในงานสานสัมพันธ์ 35 ปีประมงแม่โจ้ในครั้งนี้ ขอบคุณครับ
ท่ามกลางป่าเขาใต้เงาร่มไม้ไผ่สน กลางแดดกลางฝนทุกคนอดทนสนใจ อ่อนแรงยังแข็งใจสู้